สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้นะปลาหมึกก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงจะไม่พูดมากนะครับ ก็คือ ที่ปัดน้ำฝน ของรถยนต์ ตันนะครับ นี่ดูอาการครับ ฉีดก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ฉีดก็เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ออก สำหรับฝั่งนี้นะปลาหมึกก็เลยถอดถอดตัวฉีดตัวนี้นะครับ ออกมาแล้วนี่นี่ ถอดง่ายๆนะครับ ลองทำเองดู ถอดออกมาแล้วฝั่งขวา มือนะครับ แล้วลองฉีดดูนะ น้ำก็ออกอย่างปกติ แต่เวลาฉีดไม่เหมือนเหมือนอะไรตัน ก็เลยถอดออกมา ถอดออกมาแล้วจะทำความสะอาดนะครับ วิธีทำความสะอาดนะครับ ก็จะใช้เข็มนะครับ เข็มเล็กๆนี่อย่างนี้นะครับ หารุ่นที่มันเล็กที่สุดครับ จิ้มเข้าไปในในรูนี้นะครับผม นี่ ก็ไม่มีใครจับให้อีกมือหนึ่งก็เลย เดี๋ยวจะลองจิ้มดูก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปลองกันครับผมหลังจากที่น้าปลาหมึกใช้เข็ม เข็มเล็กๆนะครับ จิ้มแล้วก็เป่าดูนะครับ ก็มีตะกอนที่ตันอยู่ด้านในนะครับ เกิดจากน้ำที่เราใช้ น้ำที่เราใช้เติมหม้อหม้อพัก น้ำฉีดน้ำฝนของรถยนต์นะครับ เราใช้น้ำที่ไม่สะอาด หรือว่าใช้ น้ำ ที่มีส่วนผสมเจือจางเจือปนเข้าไปครับผม ก็เลยทำให้มีอย่างนี้นะครับ พอเป่าดูแล้วโล่งครับผม เดี๋ยวจะลองปรับป้องแล้วเป่าให้ดูอีกครั้งนะครับ ต้องได้อย่างนี้นะครับผม นะ จะเห็นคราบเต็มเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวน้ำปลาหมึกใส่แล้วก็ลองฉีดให้ดูอีกทีนะครับ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งตรงนี้นะครับ หลังจากที่เป่าเช็คเรียบร้อยแล้วน้ำปลาหมึกจะลองใส่กลับคืนไปนะครับใส่เสร็จสับเรียบร้อยก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวจะไปฉีดให้ดูนะครับ นะเรียบร้อยครับผมได้แล้วครับ แต่อีกข้างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถอดข้างนั้นทำอีกข้างหนึ่งนะครับ ตันสองข้างเลยโอเคครับผม อีกข้างหนึ่งก็ถอดเสร็จเรียบร้อยครับ เป่าดู อ่าทะลุ เพราะว่าน้ำปลาหมึก จิ้มไปแล้วนะครับ จิ้มไปแล้วจิ้มเข็มอย่างนี้นะครับ จิ้มออกเมื่อสักครู่นี้ตะกอน ตะกอนที่อยู่ออกมานะครับ เต็มมือน้ำปลาหมึกนี่ครับนี่ เยอะเลยครับ เมื่อกี้เยอะกว่านี้นะครับ เป่าลวกลงไปที่ข้างล่าง ก็ทำเองง่ายๆครับผมจะได้ ประหยัด แล้วก็ได้ประสิทธิภาพรถของเรา เรารักเขาเขาก็รักเรานะครับ เดินทางปลอดภัยใกล้หน้าฝนเข้ามาแล้วครับผม ก็เดี๋ยวจะฉีดให้ดูครับ ทีนี้ว่า ออกจริงไหม โอเคครับ เดี๋ยวใส่กลับคืนก่อนครับ ที่ใส่ใส่ง่ายครับผม โอเค เดี๋ยวไปลองให้ดู ครับรอตรงนี้เลยครับนับเลย อุ้ยเข็มหล่วงนะ ครับ นี่แล้วเราก็ใช้ได้ปกติ นี่เลยครับ สวัสดีครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้คลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้กับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวด้วยครับ ก็เร็วๆนี้อาจจะเปลี่ยนชื่อช่อง <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ